ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู
นะตั้งเปิด
โรตีนะครับ เราซื้อซื้อไว้กี่อันนะ
สิบเอ็ดอันแล้วก็ใส่ไข่อันหนึ่ง
สิบเอ็ด สิบเอ็ดอันใส่ไข่อันหนึ่งก็แป้งหมด
แม่ค้าจะได้กลับบ้านในไว
ก็ได้ทั้งหมดสิบสองอันค่ะ
อ๋อได้ทั้งหมดสิบสองอันโอ
ใช่ค่ะ ก็สั่งสิบหกอันก็ขาดสี่อันค่ะ
้ อืม ใส่ไข่กี่อัน
ก็ ใส่ไข่อันเดียว
อันหนึ่ง
อ๋อใส่ไข่อันเดียวอันนี้
แล้วใส่ใจกี่อัน
โอ้โรตี
ใส่ใจทุกอัน
นี่เป็นอิสลามเลยเหรอ
โอ้ย
ใช่ค่ะ
อ๋ออิสลามเลยอ๋อ ฮะ
ใส่ไข่
อ๋อไม่เอาเอาวางไว้ก่อน
ใส่ไข่ เดี๋ยวให้ที
อ๋อทั้งหมด อ๋อพอดีอ๋อไม่ไปได้กลับบ้านไวๆ
ใส่ไข่อันเดียวเนี่ย
พี่
ใช่
หรอ
น้องกันป่ะ
พี่น้องกัน
ที่เหลือใส่ใจมา
อ๋อ เดี๋ยวอ๋อพี่น้องกันด้วยเหรอ
ค่ะ
อิสลามเลยเหรอ
เป็นมุสลิมอิสลาม
มุ มุสลิมอิสลามอันนี้น้อง
น้องน้องสาวที่พี่พี่
อันนี้พี่สาว อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนูสิบหกค่ะ
สิบหกน้องอ่ะ
น้องสิบสองค่ะ
น้องสิบสองอ๋อแล้ว เอ่อชื่ออะไรชื่ออิสลาม
ชื่ออิสลามจะเป็นตอเฮดา
ตอเฮดา
ใช่
ตอเฮดา
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าอันเนี้ย
อันนี้จะเป็น
ชื่อ
วีนา
วินนา
ถ้าเป็นมุสลิมก็ มุสลิมชื่ออะไรอ่ะ สุมายา
ซุมยา
ใช่
ซุมอ๋อซุมยา บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
บ้านอยู่ปูน้อยค่ะ อยู่แถวนี้แหละค่ะ
อ๋อแถวนี้เนาะ อ๋อดีดีโอเคก็โอ้นี่ขายดีดิ เหลือสิบเอ็ดอันสุดท้าย
ก็ ใช่ค่ะ
หมดแล้วก็กลับบ้านแล้ว
ก็กลับแล้วค่ะ
อ๋อไปหา ยอกกับมะ
อืมใช่
ยอกกับมะโอเค พอดีเพื่อนก็เป็นอิสลาม อยู่แถว เอกมัย พอดีแฟนเขาเสียกูโบไปแล้วกูโบแปลว่าอะไรกูโบ รู้จักป่ะกูโบอ่ะ
พี่โบเขาพูดได้
อ๋อไม่เอ้าไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นมะจะเข้าใจ
อืมอืม
พวกหนูจะส่วนมากจะเป็นภาษาไทยมากกว่า
อ๋อยังไม่รู้โอเค อืม อันนี้สิบอ๋ออันนี้สิบหก ให้ทายนี่เท่าไหร่ละ นี่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุประมาณ สามสิบกว่า
สามสิบเหรอหมดยังหมดยัง หมดไม่เสียดายหมดไปแล้ว
ปลาหมึกนี้
ฮะ
ปลาหมึกนี้
ปลาหมึกนี้
ปลาหมึกอ๋อปลาหมึกมี
ไง
อ๋อประมาณอันนี้ประมาณสามสิบ
กว่าประมาณนั้นนะคะ
ประมาณสามสิบหน่อยๆ
ใช่ใช่
ประมาณสักสามสิบ
ทำไมเหรอคะ
อ๋อเปล่าอยากถามดูเฉยๆอ๋อปลาหมึก
มีปลาหมึกแล้วก็ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งก็มีนะ
อ๋อไข่ปิ้งก็มี
ไข่ปิ้งก็เหลือหกใบ
อืม
ถูกหาย
อ๋อลืมลืมลืมกดถ่ายลืมกดถ่าย
อ่า
อ๋อ เอาเอานี้เอานี้เอาเนี้ยนะโอ้โหร้อนๆเลย
ร้อนค่ะร้อนจริงย่าง
อ๋อ
อ๋อไปบ้านมาเอาไปดิเอา
ไว้ด้วย
เอ๊ะหนูหนูหนู
แป้ง
แกะต้องแกะ
ขายดีนะ
บอกให้น้ากินลูกดิว่า มันเป็นยังไง
ร้อนเลย
คะ
หนูแกะให้น้ากินลูกดิ
ได้เดี๋ยวหนูปอกให้ถ้าเป็นน้องเดี๋ยวจะร้อน
โอเค อ๋อน้องไม่อ๋อน้องไม่ถนัดอ๋อพี่ถนัดกว่าร้อนเนาะอ๋อ
แล้วไม่มีอะไรหยิบ ไม่ร้อนหรอก
สุอันนี้สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วค่ะ ร้อนร้อนร้อน
เอ้า
อ๋อยังนะ พรุ่งนี้สุกนะวันนี้พฤหัส แงว
ใช่ค่ะ เล่นมุกด้วย
อ๋อ
โอ้ย
โอเคโอ้ร้อนร้อน
แม่หนูหยิบได้ไหมเดี๋ยวพี่หยิบให้
เออเดี๋ยวพี่หยิบให้เออดีดีดีขยันแล้วเรียนปออะไรแล้วเนี่ยปออะไรกันแล้วอยู่อะไรกันแล้วจ๊ะ
เหลือลูกเดียว ปหกมหก
มหกโอ้เก่งอ่ะ อยากเรียนเป็นอะไรอ่ะ
อืมอยากเป็นวิศวกร
วิโอ้โหเป็นวิศวะเลยเนาะ แล้วหนูอ่ะเรียนถึงอะไรแล้ว
หมดเลยวะ
ปหก
ปหก โอ้ห่างกันเยอะเลยดิ
ห่างเยอะเยอะ
หกปีอ่ะ
อ๋อหกปี อันนี้มหกแล้วโอ้เก่งเก่งเป็นวิศวะโอเค ให้เรียนให้เรียนสำเร็จเก่งเก่งเก่งดีอยู่
สี่ปีอ่ะ สิบสิบสองไหมอ่ะสิบสองกับสิบหก
งี้
ใช่ แต่ว่าหนูเรียนตั้งแต่อายุสี่ขวบ
สี่ปี เออ
อ๋อ
น้องจะเรียนหกขวบ
อืม
เข้าช้า
อืม เอา เอา เอาปลาหมึกให้น้าห้าตัว
อ๋อโอ้ยใจดี ห้าตัว
เรียนหนูเป็นคนขยันไงเป็นคนช่วย ช่วยม้ากับเยาะทำมาหากินโอ้เรียกม้าเยาะป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่นะ โอ้สนับสนุนสนับสนุน
หนูสแกน
อ๋อเดี๋ยว
นี่
บังเอิญเนี่ยอาจารย์อาจารย์
ยาไหนอะ
อาจารย์อาจารย์ยืมตังค์หน่อยยืมตังค์เดี๋ยวให้
อะไรอะไร
เอาปลาหมึกปลาหมึกร้อยหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ปลาหมึกเค็มเค็มไหม
เค็มไหมก็ปลาหมึกรสชาติมันเค็มแต่ว่าไม่มาก
ไม่มากเนาะโอเค
ใช่
หกร้อยพอปะ
ไปก็ ก็เมื่อกี้เท่าไหร่มีไข่แต่ว่า
ถ้าเอาสองร้อยเหรอคะอันนี้ร้อยเดียว
ใช่
ไม่แต่แต่ไอเนี้ยตังค์มายัง
ร้อย
ไอไอ
อ่ะอันนี้ไปย่าง
ไอโรตีเอาตังค์มายัง
อันนี้เปาะใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เอามา
ตังค์ไม่ได้เอามาฮะ
พอได้
เออรวมพี่เดียวเลยจานรวมรวมพี่เดียวเลย
หนูไปไปย่างก่อน
ปอกปอกไข่ให้
มา
ได้
อ๋อปอกไข่ให้นะให้นะกินลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้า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 โอ้โหดีนะแล้วแต่งตัวงี้กันตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนก็แต่งตัวงี้ไหม
แต่ก็ใส่ชุดเหมือนใส่ชุดเรียนแต่ว่าจะพาคลุมไปด้วยใช่
นักศึกษาต้องก็คุมอย่างงี้นะอ๋ออุ้ย นี่ใครมาจุนจานก็จวดจวดเลยนะครับป่ะนี่
โอ้คนแรกวะ
อุ้ย เอานี่รุ่นพ่อแล้วเอาเอานี่รุ่นอุ้ยยิ่งกว่ารุ่นพ่อพ่ออายุ เยอะอายุอะไรแล้ว พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
ก็อายุตอนนี้
สี่สิบ
สามสิบ
หุ่นนี่นี่อ่อนต้องเรียกลุงแล้วเนี่ย
โอ้โห
ต้องเรียกลุงแล้วแหละ อ๋อ พ่อสามสิบหกแม่
มะสามสิบสอง
อ๋อมาสามสิบสองอ๋อโอเคเออดีแล้วมีพี่น้องอีกคนมีสองคนเนี่ยเหรอ
มีสามคนค่ะทั้งหมด
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
ทั้งหมดมีห้าคนค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้หญิงสาม
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ตรงกันแล้วไงไม่ตรงกันแล้วไง
ผู้หญิงสามผู้ชายสอง
เอาแน่แน่ เอาแน่แน่ดิ ผู้หญิง
จะเป็นลูกจะมีแบบว่าแท้แท้สามแต่ว่าลูกพี่ลูกน้องสองจะเป็นค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วอีกคนนึงเป็นผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายพี่หรือน้อง
ผู้ชายสองน้องชายหนูเป็นคนโต
อ๋อมีน้องชายกี่ขวบอ่ะน้องชาย
น้องชายจะเป็นโตกว่านี้สิบสี่
อ๋ออ๋อสิบสี่แล้วเหรอเอาน้องน้องชายไม่มาช่วยขายเหรอ
เขาขายอีกคันหนึ่ง
อ๋ออีกคันหนึ่ง
กับน้องสาวเขาค่ะ
คันนู้นเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนั้นจะเป็นเจ้าอื่น
อ๋อ
อืม
อืม
โรตีเหมือนกัน
โอเคโอ้ไข่ร้อนปอกยากไหมหนู
ออกยากร้อน
อ๋อร้อนร้อนหนูสาปอกให้ลุงกินนะลุงอยากกินนะลุงยังหิวข้าวเล่นน้ำมา
ไข่
อ๋อดีแล้วดีแล้ว อืมทำมาหากินดีๆขยันเรียนนะ ขอเป็นวิศวะสมแล้วเป็นวิศวะแล้วกลับมาอ๋อเป็นวิศวะนี่เงินเดือนสูงนะ เงินเดือนสูงแล้วหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเป็นแบบพี่
อ๋อแบบพี่อ๋อวิศวะอ๋อต้องให้พี่อ๋อโอเคสายเดียวกันให้พี่แล้วแล้วน้องชายน้องชายอยากเป็นน้องชาย
น้องชายอยากเป็นทหาร
ทหาร
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ต้องไปเรียนนะเนาะ
เป็นแบบลุงตู้อะ
อยาก
เหรอเป็นแบบลุงตู่ต้องไปเรียนนะนะโอ้ขอบใจมากขอบใจมากลูกเอ้ย
อ่าได้ละ เดี๋ยวซอสใส่
ขอบใจอืมคอย อุดหนุนหลานนะ
ร้อนกัด
อ๋อ เนี่ยโอ้โห
โอ้โหบอกร้อนร้อนห้าปาก
เนี่ย